สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้เราอยู่กันในคลิปส่อง Tournament กันอีกแล้วนะฮะ ซึ่ง Tournament ในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 24 แล้ว ก็นานแล้ว แล้วก็ยิ่งเหมือนยิ่งนานวันเนี่ย คนลง Tournament ก็น้อยลงนะ สัปดาห์นี้เหลือแค่ 745 คนเท่านั้นเองนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดู meta game กันเลยเนาะ นี่ครับผม meta game ใน Tournament นี้ ก็เหมือนเดิมครับผมอันดับ 1 เป็น deck กิราติน่าดาร์กรายมีผู้ใช้ 157 คน คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ 21%เลยนะ 1 ใน 5 ของ Tournament เป็นกิราติน่าดาร์กรายไปแล้ว ถ้าบวกกับกิราติน่ามิวทูเนี่ยก็คือ 30%และเยอะจัดๆนะ win rate ของ deck กิราติน่าดาร์กรายเนี่ยอยู่ที่ 52%ก็ทำได้ดีเหมือนเดิม เป็น deck ที่มีคนเล่นอันดับ 1 แล้วก็ win rate เกิน 50%นะครับ พอมาดูที่ matchup ของ deck กิราติน่าดาร์กรายเนี่ยจะเห็นได้ว่า แอบแพ้เกียร์ดอสแค่นิดหน่อยนะ win rate เจอกับเกียร์ดอสแค่ 42%แต่ว่าพอเจอกับกีราติน่ามิทูเนี่ยคือชนะขาดลอย 65%เลยกันเลยทีเดียว แต่ว่าเหมือนจะมี deck มาแรงครับผมตอนนี้ก็คือเจ้าแมกนีโซนกับเหมียวสกาดานะ win rate เมื่อเจอกับ deck นี้เนี่ยอยู่แค่ 35%เท่านั้นนะครับด้วยความที่ตัวดาร์กรายเองเนี่ยก็แพ้แมว ตัวกีราติน่าก็แพ้แมว เพราะว่าแมวตี Pokemon EX เนี่ย130แต่ดาร์กรายแพ้ธาตุพืชก็เลยเป็น150ก็ตายเลย แล้วก็เกรติน่าถ้าตีไปครั้งหนึ่งแล้วมันก็เลื่อนลด 20ไงก็เลยแพ้แมวไปด้วยนะ ก็เลยงานหนักอยู่พอสมควรนะครับ ต่อมาเจอกับลิซอนก็ถือว่าสูสีนะดอนตรงนี้ก็ดีใจด้วยกับแฟนคลับลิซอนนะลิซอนก็เล่นได้นิดนึงแล้วกัน เจอกับแมกนิโซนสกาโมดี้ก็คือไม่ไหวเหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะว่าสกาโมดี้แมกนิโซนเนี่ยค่อนข้างไวนะถ้าสกาโมดี้เขาออกมาต้นเกมติดหนึ่งจี้ถือของเนี่ยคือตีทีละ50ค่อนข้างแรง แต่ว่าชนะแมวพึ่งนะ แมวพึ่งเจอกับ deck นี้ไม่ไหวนิดหน่อยครับ เพราะว่า win rate อยู่ที่ 54%เลยเนาะก็ประมาณนี้เป็น deck อันดับหนึ่งที่ทำได้ดีเหมือนเดิม ไม่ว่าจะใน Tournament หรือใน rank นะฮะ อันดับที่2ครับผมเป็น deck เกียร์ดอสกับมานาฟี่มีผู้ใช้เนี่ย100 คนพอดีเป๊ะเลยนะ 3% win rate อยู่ที่ 47%ก็แอบตกลงไปนิดนึงไหมสำหรับเกียร์ดอสนะครับ มาดูที่ matchup กันจะเห็นได้ว่า ชนะทางด้านของกิราติน่ากับดาร์กรายนะครับ แต่ว่าแอบแพ้ทางของกิราติน่ากับมิวทูอยู่นิดนึงนะ win rate เมื่อเจอกับกิราติน่ามิวทูเนี่ย 43%นะครับ แล้วก็เมื่อเจอกับไมโซนกับเมลสการ่าก็ถือว่าสูสี 51% win rate แล้วก็เมื่อเจอกับเมลสการ่ากับบีดิวก็ชนะขาดลอย 72% win rate ครับ ไม่แน่ใจว่า win rate ที่ตกลงมาเนี่ยเจอกับ deck อะไรอาจจะเป็นเพราะว่าเกลเลตฮิมมารีหรือเปล่า คือ deck เนี้ยมันแพ้อยู่แล้ว แต่ว่า Tournament นี้คือแบบชนะตาเดียวนะฮะ แต่เกลเลตฮิมมารีใน Tournament นี้ก็คือน้อยลงนะฮะ ก็เป็น deck ที่เก่งเหมือนเดิมแหละ ผมไม่คิดว่ามันอ่อนลงเลยเนาะ ต่อมาเป็นทางด้านของอันดับที่ 3 กิราติน่ากับมิวทูนะ ผู้ใช้ 77 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 10%เลย เมื่อลงกันแล้วเนี่ย กิราติน่ามิวทูกับกิราติน่าดาร์กไลเนี่ยรวมกันก็คือเกือบ1ใน3ของ Tournament ฮะ เรียกได้ว่ากิราติน่าเนี่ยอาการหนักกว่าอาซูสแพ็คที่แล้วอีกนะครับใครเบื่ออูดแพ็คที่แล้วแพ็คนี้ก็น่าจะเบื่อกิราติน่าเหมือนกัน มิวทู win rate อยู่ที่ 47% ถือว่าไม่แย่มากนะแม้ win rate จะ drop ลงนะครับ มันที่ matchup กัน ก็จะเห็นได้ว่าแพ้ทางด้านของกิราติน่าดาร์กไลแบบขาดลอยเลย 32% win rate เท่านั้น แล้วก็เมื่อเจอกับเกียร์รอสมานาฟี่ถือว่าค่อนข้างสูสีแล้วกันนะ 56% ครับ เมื่อเจอกับแมกนิโซนแล้วก็เมียวสกาด้าก็ 40% win rate ค่อนข้างยากเลยนะไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเพราะแมวมันตีหนักหรือว่าแมกนิโซนตีหนักก็เป็นไปได้นะฮะเพราะว่า deck เราใส่แค่ Pokemon EX แล้วก็ใส่แค่3ใบด้วยส่วนใหญ่จะใส่แค่ กิราติน่า1 2ใบแล้วก็มิทู1ใบนะครับก็เลยยากละมั้ง แล้วก็แพ้ลูคาลัมพาด้วยนะ 37% win rate เท่านั้นนะครับ แล้วก็ชนะดอนชนะแมวพึ่งไหมแมวพึ่ง 50% พอดีเป๊ะแล้วก็แพ้ดาร์คไลเกโคกะอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะ มากันที่ deck ที่4ก็จะเป็นทางด้านของ deck ไม่ใหม่มากแต่ว่ามาแรงขึ้นนะใน Tournament นี้ก็คือแมกนิโซนกับเหมียวสกาลาด้าครับมีผู้ใช้ 67 คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 8.97% นะเลขสวยเลยแล้วก็ win rate อยู่ที่ 53.32% น่าสนใจนะ นี่ครับผม matchup ของ deck นี้ใน Tournament นี้นะ ก็ชนะทางด้านของดาร์คไลน์กิราติน่าแน่นอน 64% win rate กันเลยทีเดียวเจอกับกีราดอสกับมานาฟี่ก็แอบไหวนะ 46% แม้จะไม่ใช่ชนะทางขาดลอยแต่ว่าสูสีกันอยู่เจอกับกิราติน่ามิทูถือว่าชนะทางเหมือนกัน 57% win rate เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็เจอกับดอนเนี่ยก็ไหวนะฮะแม้ว่าตัวแมวจะเป็นพืชเพราะว่าเจอดอนเนี่ยคือ 66% win rate เลยถือว่าทำได้ดีแล้วก็เจอเกลเลชิโมริก็ทำได้ดีเหมือนกัน 64% win rate ก็เป็น deck ที่น่าจับตามองนะซึ่งเอาตรงๆผมลองเล่นแล้วเดี๋ยวผมคิดว่ามันเล่นค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่ามันร่าง3 2ใบนะฮะเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของ อันดับของ top 32 กันก่อนนะครับ นี่ผม ใน Tournament นี้ top 32 เนี่ยเป็นกีราติน่าดาร์กไลไปแล้ว 8 คนกีราดอส 7 คนแมกนิโซนกับแมว 7 คนกีราติน่ามิทูอีก 4 คน แมกนิโซนสกาโมดี้อีก 2 คนแล้วก็ deck อื่นๆอีก 4 คนนะ พอขึ้นมาที่ top 16ป้าบกีราดอส 5 คนกีราติน่าดาร์กไล4 คนแมกนิโซนกับแมว 4 คนแมกนิโซนสกาโมดี้2 คนแล้วก็กีราติน่ากับอุกซี่อีก 1 คนครับ ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะกีราติน่าอุกซี่เดี๋ยวเราไปดู decklist ของ top 8 กันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมพาสว่า ผมมีสิ่งดีๆอยากบอกต่อครับผมก็คือร้าน Elastic Shop ร้านให้บริการเติมเกมที่ทั้งถูกและปลอดภัย บริการรวดเร็วแบบด่วนจีการันตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คน เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อสอบถามราคาก่อนได้ เพราะราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามค่าเงิน แต่รับประกันว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook และ LINE แอดของทางร้านได้เลย เปิดให้บริการทุกวัน 24 ชั่วโมงไม่มีหยุด
มากันที่ deck ของอันดับที่ 8 นะครับ เป็น deck แมกนิโซนกับเมลสการ่านั่นเองแมกนิโซนแมวนะฮะ ก็ตัว deck เนี่ยจะใส่ทั้ง เมียแมวลายแล้วก็ไม่โซนลายเนี่ยอย่างละ2ใบเลยทั้งร่างแรกร่าง2ร่าง3นะครับเพื่อเราหาของง่ายขึ้นเนาะด้วยความที่แมวร่างแรกเนี่ยมีจุดเด่นที่หาของได้อยู่แล้วก็คือจะหาร่างอีโวตัวเองได้ง่ายนั่นแหละแล้วก็ไม่โซนจุดเด่นคือเราสามารถเติมพลังงานได้ตัวเองได้ก็เลยทำให้เหมือนจะเล่นด้วยกันได้ดีแล้วก็ปัจจุบัน Pokemon EX ค่อนข้างเยอะทำให้แมวเนี่ยรู้สึกว่าดูมีภาษีขึ้นมานะ การเล่นก็ไม่ยากเราก็แค่เล่นไปตามมือเลยถ้าเราอีโวใครได้ก็เอาคนนั้นไปเล่นนั่นแหละแต่ว่าแมกนีโซนเนี่ยอาจจะเล่นช้าหน่อยเพราะว่าอาจจะอยากชาร์จจี้ก่อนถ้าเราชาร์จจี้แค่ทีเดียวเนี่ย เราจะตีได้แค่ครั้งเดียวนะเพราะว่า deck เนี้ยใส่แค่พลังงานพืชเท่านั้นนะจะไม่ใส่พลังงานไฟฟ้าไม่งั้นแมวตียากมากๆถ้าใส่พลังงานไฟฟ้านะครับ พอของ support เนี่ยก็แน่นอนโปรดิวเซอร์2ใบเลส1ใบติดไว้เจอ EX นะถ้าเจอ EX เนี่ยสามารถให้แมวซัดเข้าไปได้เลย150หนักๆเลยนะแล้วก็ใส่ไปหน้าไซรัสอย่างละใบนะทำให้เราสามารถเล่นลื่นขึ้นถ้าใส่อย่างไรอย่างใบหนึ่ง2ใบอะ ใส่ไปหน้า2ใบหรือว่าใส่2ใบอาจจะแบบไม่ work เท่าไหร่ ก็อย่างละใบมาตรฐาน โปเกมอน2ลูกแล้วได้เราใส่ Pokemon เยอะมากแล้วก็แจ้งเทียบ1ใบครับประมาณนี้อันดับที่8อันดับที่7เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเกียร์ดอสครับผมที่เล่นกับมานาฟี่พาวเกียออริจินเหมือนเดิมเลยนะเอามานาฟี่เติมจี้ให้คอยคิงแล้วก็พาวเกียออริจินก่อนถ้าเล่นพาวเกียออริจินได้ก่อนก็เล่นไปเลยระหว่างที่รอเกียร์ลอสมานะครับ ของ support เหมือนเดิมครับโปรดิเซอร์2ใบเอามาจั่วคาซึมิ2ใบทำให้ deck เราไวขึ้นถ้าเราได้เล่นดอทไวนะอิริดะฮิลครับผมแน่นอนอยู่แล้วเลสติดมา1ใบเผื่อเจอ EX ละ ว่าดอทเนี่ย damage เขา140ถือว่าแรงอยู่แล้วแต่ว่าถ้าฝ่ายเขาใส่ผ้าคลุมหรือว่าเขาเล่น150อย่างเงี้ยก็ต้องพึ่งเลสนั่นแหละ แล้วก็ติดซาเบน่ามา1ใบไม่เล่นไซรัสเพราะว่า deck เราเนี่ยไม่สามารถทำ damage ข้างหลังได้นะซาเบน่าจะใช้งานได้ง่ายมากกว่า โปเกบอล2ใบครับเอามาหาของ โปเกคอมูติดมา1ใบด้วยเอามาหาของเหมือนกันนะฮะแจ็คเคฟ1แล้วก็ล็อกกี้เฮลเมต1ครับตามสถานการณ์เนาะ อันดับที่6เป็นทางด้านของแมกนีโซนกับสกาโมดี้เนาะก็เล่นเหมือนเดิมเลยแมกนีโซนสกาโมดี้เป็น deck เก่าแล้วนะแต่ว่า มีแมกนีไมท์ร่างแรกที่เป็นธาตุเหล็กมาใหม่ก็เล่นได้เหมือนกันตี20ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านู้นเลยจะใช้เป็นตัวตี10ไง ที่เป็นจี้ไร้สีอันนี้เป็นจี้เหล็กอยู่แล้วนะก็เลยใช้ได้ดีกว่า เล่นเหมือนเดิมครับสมัยก่อนเหมือนเดิมเลยคือต้นเกมเอาสกาโมดี้ขึ้นไปเล่นเลยนะมีท่า Metal Arm ที่ติด1จี้ตี20ถ้ามีของสวมใส่จะตีเป็นบวกอีก30เป็น50เลยถือว่าแรงมาก แล้วก็รอแมกนีโซน แมกนีตอนแรมจี้ก่อนแล้วขึ้นแมกนีโซนเล่นได้เลยนะก็เป็น deck ที่แอบไวนิดนึงของ support ก็โปรดิเซอร์2ใบไซยาไซมิน่าอย่างละ1ติดเลสมา1ใบเผื่อเจอ EX นะฮะโปเกมอน2ใบ Pokemon Communication 1ใบแล้วก็ของสวมใส่แน่นอนว่าต้องใส่มา4ใบเลยเพราะว่าเล่นเป็นสกาโมดี้นั่นเองนะล็อกกี้เฮลเมตกับแจนเคฟอย่างละ2ครับผม อันดับที่5เป๊ะชบปั๊บ ชัดแล้วฮะเป็น deck เดียวกันเป๊ะๆให้ผม6กับ5ความแตกต่างมีแค่อันดับ6ใส่เป็น Pokemon Communication เอามาหาไม่โซนให้ง่ายขึ้นอันดับที่5เป็น X Speed เอามาถอยไม่โซนนั่นเองนะฮะแค่นั้นเลย อาจจะถอยสกาโมดี้ก็ได้แต่สกาโมดี้ส่วนใหญ่เราติดจี้เดียวมันถอยง่ายอยู่แล้วอะ อะไรแบบนี้ อันดับ 4 เลยแล้วกัน ปะ เป็น deck กีราติน่าดาร์กไลอันดับ 1 นะฮะ ก็เหมือนเดิม เล่นแค่กีราติน่า2ใบดาร์กไล2ใบ ที่เหลือเป็นของ support ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นโปรดิเซอร์2ใบลีฟ2ใบเอามาถอยได้ง่ายนะซาบิน่าไซรัสใส่แค่อย่างละ1พอนะครับ แล้วก็น้องมา1ใบเอามาป่วนมือฝ่ายตรงข้ามฮิคาริดรอน1ใบด้วยเอามาดึงจี้ขึ้นไปข้างบนทำให้เราสามารถเล่นได้ไวขึ้นนะในกรณีที่เราเล่นเป็นดักไลโอนจี้มือเข้าไป หรือว่าเป็นกิราติน่า2ใบก็ได้โอนจี้พลังจิตเข้าให้กันอะไรแบบนี้ ใส่โปเกมอนเซ็นเตอร์เรดี้หรือว่าคุณจอย1ใบ เอามาล้างสถานะผิดปกติหรือว่าเอามา heal ก็ดีเหมือนกัน ติดเลสมา1ใบเอาไว้ตี EX โปเกมอน2ใบอยู่แล้วนะฮะ potion 1ใบพอแล้ว แล้วก็เป็นผ้าคลุม2ใบ Rocky Helmet 1นะฮะ ก็น่าจะอยากถึงมากกว่านะ deck นี้ก็เลยติดผ้าคลุม2ใบล็อกกี้ใบเดียวพอ อันดับที่3ครับผมเป็น deck กิราติน่าดาร์กไลแต่ว่า deck นี้เป็น deck ที่ค่อนข้างโลภเพราะว่า เล่นทั้งดาร์กไลทั้งกิราติน่าทั้งครีมกันแล้วก็ทั้งเกโคกาด้วยใส่มาอย่างละ2หมดเลยครับ ก็ถ้า deck เนี้ยมือเทพๆอ่ะมันเป็น deck ที่เก่งมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเน้นย้ำในตัวใหญ่ถ้ามือเทพพอนะครับ เพราะว่า deck เนี้ยแน่นอนว่าหน้าที่ของแต่ละคนชัดเจนมากๆก็คือเอาครีมกันมายืนข้างหน้าระหว่างที่เราติดจี้มืดให้ดาร์กไลแปะ20ไปด้วย แล้วก็ระหว่างที่กีราติน่าเติมจี้ด้วย ability ตัวเองก็ด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าเราได้ขึ้นเกโคกาอีกเนี่ยก็คือมี damage 20 แปะไปอีกด้วย ทำให้ deck เนี้ย ยืนหน้าก็แรงเพราะว่า damage ครีมกันสะท้อนได้ จะยืนหลังก็แปะจี้ได้เรื่อยๆ แปะ damage จาก Water Shuriken ได้ด้วย พอกิราติน่าพร้อมตีค่อยขึ้นเอาไปเล่นก็ได้ concept deck เนี่ยคือดูดีมากๆ แต่ว่าอาจจะมีบางสถานการณ์ที่มือไม่ดีและทำให้ เล่นยากหน่อยนะ แต่ว่าเขาได้อันดับ3อ่ะผมก็คิดว่า deck นี้มันเล่นได้แน่ๆ เพราะว่าเขาได้อันดับ3เขาพิสูจน์ด้วยผลงานแล้วนะครับ ผมไม่ได้หมิ่น แต่ว่าใครลองเล่นแล้วสนุกลองเล่นเทพก็คอมเมนต์ไว้แล้วกัน ส่วนตัวผมคิดว่า Pokemon มันเยอะไปนะฮะ ของ support ก็โปรดิเซอร์2ใบโปเกมอน2ใบอยู่แล้ว ใส่ไซรัสมา1ใบ เพราะว่าเราเล่นเป็นเกโคกาด้วยทำให้ยิงได้ง่ายเนาะติดลีฟมา1เอาไว้ถอยครีมกันถอยกิราติน่าถอยดาร์กไลก็ได้หมดเลย แล้วก็ติดไอโอโนะนันจาโมะมา1ใบ เอามารีมือทำให้เราหาของได้ง่ายขึ้นนะ deck นี้เล่นเป็นเกโคกะ3ใบเอ้ย2ใบนะฮะ3ร่างก็เลยค่อนข้างช้า ถ้าเราไม่ได้อีโวแล้วก็ติดผ้าคลุมมา1ใบนะที่ deck นี้ค่อนข้างแน่นเพราะว่าใส่ Pokemon มาเยอะมาก เท่าไหร่6 10 12ใบเกินครึ่ง deck เป็น Pokemon ไปแล้วนะครับ อันดับที่2เป็น deck เดิมก็คือ deck แมวกับแมกนิโซนนะก่อนหน้านี้ที่เคยนำเสนอไปแล้วเล่นเหมือนกันนะครับ เอาจริงๆ deck เนี้ยใครขึ้นร่าง3ได้ก่อนก็เล่นคนนั้นแหละ แม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ใช่ EX ก็ตามอะแต่ว่าถ้าแมวมันขึ้นร่าง3ได้ก็ต้องเล่นแมวไปก่อนระหว่างที่รอแมกนิโซนเนาะเราเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็เก่งนะถ้าเขาได้อันดับ2ได้ก็คือผลงานมันพิสูจน์แล้วว่ามันเก่งจริงๆครับ ไปต่อเลย แชมป์ ก็หน้าเดิมนะครับ กีราติน่ากับดักได เหมือนเดิมอะหน้าเดิมเลย decklist ก็คล้ายๆเดิมใส่ของ support deck นี้ก็มี Pokemon แค่4ใบไงที่เหลือนะไส้ในเนี่ยเราจะเล่นอะไรก็ได้ตามที่เราเล่นแล้วชอบเล่นแล้วถนัดเลยนะฮะอย่างเช่นคนนี้ใส่โปรดิเซอร์2เลส1คุณจอย1ซาบิน่า1ลิฟ1ไซรัส1แล้วมันก็มา1พอไป item เนี่ยเป็น Pokemon 2 potion 2เจนเทฟ2แล้วก็ Rocky Helmet 2เลยนะอย่างละ2หมดเลยสำหรับ item ก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะทุกคนคงรู้ว่ามันเก่งแค่ไหนกันแล้วนะ เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับผมสำหรับ deck อันดับที่8แล้วก็อันดับแชมป์นะ deck top 8ถูกต้องและไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิป2 Tournament ในสัปดาห์นี้เป็นยังไงกันบ้างตามคาดไหมผมคิดว่า เราคงเบื่อหน้ากีราติน่าไปอีกนานเลยนะใน Tournament ช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นใน rank หรือในทัวร์ก็ตามนั่นแหละโอเคสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ผมสว่าขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ